This is Mello Podcast. Think different for the future.
สวัสดีค่ะ ซาน ชัญทิพย์ และคุณกำลังฟัง Mellocurrency กับเทคโนโลยีในโลกคริปโต สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสาระดีๆ ในโลกคริปโตกับซานกันนะคะ วันนี้ซานจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ เอ็น เอฟ ที Art ให้ทุกคนฟังกันค่ะ หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินเรื่องของ เอ็น เอฟ ที กันมาบ้าง ไม่มากก็น้อย นั่นเป็นเพราะว่าในช่วงนี้กระแส เอ็น เอฟ ที กำลังมาแรงมากๆนั่นเองค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักว่า เอ็น เอฟ ที เนี่ยมันคืออะไรนะคะ ซานจะสรุปให้ฟังค่ะ เอ็น เอฟ ที ย่อมาจากคำว่า Non-Fungible Token คือสินทรัพย์ดิจิทัลประเภทหนึ่ง ซึ่งซื้อขายผ่านเทคโนโลยีที่เรียกว่าบล็อกเชน คล้ายๆกับคริปโตเคอเรนซีนั่นเอง สำหรับจุดเด่นของ เอ็น เอฟ ที คือการเป็นโทเค็นหรือเหรียญที่ไม่สามารถทำซ้ำหรือคัดลอกได้ และจะมีเพียงชิ้นเดียวในโลกตามของสิ่งนั้นที่มีอยู่จริงๆ เป็นสิ่งที่ไม่สามารถทดแทนได้ หากจะเปรียบเทียบให้ เอ็น เอฟ ที นั้นเข้าใจได้ง่าย ก็เปรียบเสมือนกับการซื้อขายที่ดิน ผู้ซื้อจะได้โฉนดมาจากกรมที่ดิน เพื่อยืนยันความเป็นเจ้าของในกรรมสิทธิ์ที่ดินผืนนั้น ตัวโฉนดไม่สามารถถูกแทนที่ได้ด้วยโฉนดแผ่นอื่น เพราะที่ดินผืนนั้นมีที่เดียว และไม่สามารถหาที่ดินผืนอื่นมาทดแทนได้ ยกเว้นจะทำการซื้อขายผ่านกรมที่ดินเท่านั้น ที่ดินก็เปรียบเสมือนกับทรัพย์สินที่ต้องการขาย โฉนดเปรียบเสมือนกับ Non-Fungible Token หรือ เอ็น เอฟ ที นั่นเองค่ะ และกรมที่ดินก็เปรียบเสมือนกับบล็อกเชนที่ทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการซื้อขาย และเป็นคนที่มีความสามารถในการยืนยันว่าโฉนดนั้นถูกต้อง สิ่งที่อยู่ขั้วตรงข้ามของ เอ็น เอฟ ที Non-Fungible Token ก็คือ Fungible Token ซึ่งเป็นเหรียญที่สามารถทดแทนกันได้ ตราบเท่าที่สิ่งของที่นำมาทดแทนนั้น มีมูลค่าเท่ากับสิ่งของที่นำไป Fungible Token ในวงการคริปโตเคอเรนซีที่ทุกท่านคงรู้จักกันดี ก็คือ Bitcoin หากเปรียบเทียบให้เห็นภาพ ก็เหมือนกับการที่คุณยืมเงินเพื่อนไปหนึ่งร้อยบาท เพื่อนให้แบงค์ร้อยมา เมื่อถึงเวลานำไปคืน คุณไม่จำเป็นต้องนำแบงค์ร้อยใบเดิมไปคืน สามารถคืนเป็นแบงค์อะไรก็ได้ ตราบเท่าที่มันมีมูลค่ารวมกันได้หนึ่งร้อยบาทพอดี หรือจะโอนคืนก็ย่อมได้ ต่างจาก เอ็น เอฟ ที หรือ Non-Fungible Token ตรงที่ถ้าเป็น เอ็น เอฟ ที จะจำเพาะเจาะจงว่าของที่ยืมไปจะต้องกลับมาเป็นของชิ้นเดิมเท่านั้น การใช้งาน เอ็น เอฟ ที ฟังดูแล้วเหมาะเจาะจะเอาไปใช้กับวงการศิลปะมากๆเลย ด้วยการซื้อกรรมสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของนั้นสามารถทำได้กับงานศิลปะทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นภาพวาด ภาพถ่าย หรือแม้กระทั่งเพลง รวมไปถึงงานสร้างสรรค์อีกมากมาย เพราะศิลปะในทุกวันนี้ไม่ได้ถูกจำกัดอยู่เพียงแค่ภาพวาด หรืองานประติมากรรมอีกต่อไป เอ็น เอฟ ที ในช่วงแรก นิยมนำมาใช้ในแวดวงศิลปะ โดยนำภาพวาด งานศิลปะ งานประติมากรรม เพลง วิดีโอ เกม การ์ตูน และอื่นๆอีกมากมาย ที่เป็นลิขสิทธิ์ทางปัญญาของผู้สร้าง มาเปลี่ยนเป็น เอ็น เอฟ ที ได้ โดยมีศัพท์ทางเทคนิคเรียกมันว่า มิ้นท์ เมื่อมิ้นท์หรืองานศิลปะนั้นมาอยู่ในรูปแบบ Non-Fungible Token แล้ว มันจะกลายเป็นเหรียญหรือสินทรัพย์ดิจิทัล โดยผู้ถือครองเป็นเจ้าของสินทรัพย์ดิจิทัลนั้นเพียงผู้เดียว ผู้ถือครองจะได้กรรมสิทธิ์ของเหรียญนั้นมา หากแต่ไม่ได้ลิขสิทธิ์ของสินทรัพย์นั้นๆ กล่าวคือ ไม่สามารถนำไปผลิตเพิ่มได้ แต่สามารถซื้อขายบนบล็อกเชนได้ เช่นเดียวกับทรัพย์สินทั่วๆไป เอ็น เอฟ ที Art จะถูกผูกเข้ากับข้อมูลดิจิทัล หรือไฟล์ต่างๆ เพื่อยืนยันว่าไฟล์ข้อมูลนั้น หรือผลงานนั้นๆ มีอยู่เพียงชิ้นเดียว โดยอาศัยรหัสเฉพาะตัวของ เอ็น เอฟ ที ทำให้ไฟล์ดิจิทัลนั้นสามารถเข้าสู่ระบบซื้อขายบนบล็อกเชนได้ มองเผินๆแล้ว เอ็น เอฟ ที เป็นเสมือนใบรับรองงานหรือไฟล์นั้นๆในโลกดิจิทัล เอ็น เอฟ ที Art จะมีเจ้าของเพียงคนเดียว แต่รูปทั่วไปในอินเทอร์เน็ตที่เคยถูกเผยแพร่หรือกำลังเผยแพร่อยู่นั้น จะยังถูกเผยแพร่ต่อไป แต่บุคคลอื่นจะไม่ได้รับกรรมสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของไฟล์นั้นๆแต่อย่างใด อย่างไรก็ดี เอ็น เอฟ ที Art เป็นงานศิลปะในรูปแบบไฟล์ดิจิทัล ซึ่งผูกโยงเข้ากับ เอ็น เอฟ ที ลักษณะเฉพาะของ เอ็น เอฟ ที Art คือรายละเอียดการซื้อขายงานศิลปะประเภทนี้ เช่น ผู้ซื้อ ผู้ขาย ราคา จะถูกบันทึกลงไปในระบบบล็อกเชน ลักษณะพิเศษของระบบกระจายอำนาจในการประมวลข้อมูลนี้ ทำให้ข้อมูลการซื้อขายไม่สามารถถูกแก้ไขหรือถูกลบออกจากระบบไปได้ การซื้อขายงานศิลปะในรูปแบบใหม่นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ซึ่งผลงานศิลปะไม่สามารถจับต้องได้อีกต่อไปแล้ว การซื้อขาย การสะสมชิ้นงานจึงเกิดขึ้นเฉพาะในโลกของดิจิทัลค่ะ หลายท่านฟังแล้วอาจจะรู้สึกว่าการซื้อ เอ็น เอฟ ที Art นั้นอาจจะยังดูเป็นการซื้อทิปด้วยมูลค่าที่สูงจนน่าตกใจ เนื่องจากผู้ซื้อจะได้เป็นเพียงผู้มีรหัสผ่านในการเข้าชมไฟล์รูปภาพเพียงเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีโอกาสที่จะทำสินทรัพย์ชิ้นนั้นหายหากลืมรหัสผ่านอีกด้วย การถือครองกรรมสิทธิ์ถึงแม้ว่าระบบ เอ็น เอฟ ที Non-Fungible Token นี้จะทำให้ไม่มีการสำเนาเกิดขึ้น แต่การสำเนานั้นสามารถเกิดขึ้นได้หลายรูปแบบ อาทิเช่น การแคปภาพ เป็นต้น ทำให้ภาพที่เราซื้อก็อาจจะมีอยู่ทั่วไปในอินเทอร์เน็ต แล้วทำไมเราถึงไม่เข้าไปดาวน์โหลดมาดูเล่น เราจะซื้อมันมาทำไมในราคาแพงหูฉี่เช่นนี้ แน่นอนที่สุด หากมีคนขายก็แปลว่าของสิ่งนั้นย่อมมีคนซื้อ ยังมีคนอีกมากสนใจและให้คุณค่ากับการถือครองกรรมสิทธิ์นี้ หลายท่านคงได้ยินข่าวเรื่องความนิยมในการสะสมงานดิจิทัลผ่านหูกันมาบ้าง ล่าสุด ไมค์ วิงเคิลแมน ศิลปินที่เป็นที่รู้จักกันในนาม Beeple ได้ขายงานดิจิทัลของตัวเองในราคาสูงถึง หกสิบเก้าจุดสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ หากเทียบเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ราวๆ สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว เป็นการประมูลที่สะเทือนวงการเป็นอย่างมาก ขึ้นหิ้งเป็นผลงาน เอ็น เอฟ ที Art ที่แพงที่สุดในประวัติการณ์ ผลงานชิ้นนั้นมีชื่อว่า Everyday The First five thousand Days ในงานประมูลงานศิลปะที่ Christie's Auction House ซึ่งดำเนินเป็นระยะเวลากว่า หนึ่ง สัปดาห์ และสิ้นสุดในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมานี้ เกิดการประมูลอย่างดุเดือดจนถึงช่วงนาทีสุดท้าย เมื่อมีผู้เสนอราคาถึง สามสิบสาม ราย โดยราคาของงานศิลปะชิ้นนี้เพิ่มขึ้นจาก สิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ เป็น หกสิบเก้าจุดสาม ล้านเหรียญสหรัฐภายในเวลาไม่ถึง สามสิบ นาที ถือเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับ เอ็น เอฟ ที Art การประมูลในครั้งนั้นสร้างมูลค่าให้กับตลาดเพิ่มมากขึ้น ในช่วงเวลาที่ผู้คนเริ่มเห็นคุณค่าในลิขสิทธิ์ เอ็น เอฟ ที Art อาจเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับศิลปินหลายๆท่าน ด้วยโลกของเราที่เริ่มโคจรด้วยอินเทอร์เน็ต การสร้างสรรค์ผลงานศิลปะบนอุปกรณ์ดิจิทัล และขายมันบนแพลตฟอร์มดิจิทัลนั้น ทำให้เกิดประเด็นที่น่าฉุกคิดขึ้น แล้วงานศิลปะที่จับต้องได้ กับงานศิลปะบนโลกดิจิทัลนั้น แตกต่างกันอย่างไร ก็ยังเป็นคำถามที่ยังต้องการคำตอบอยู่ ความนิยมในงานศิลปะดิจิทัลทำให้เกิดแพลตฟอร์มใหม่เป็นที่ซื้อ ขาย และสะสมงานประเภทนี้ เช่น Foundation SuperRare Nifty Gateway Rarible OpenSea Mintable และอีกมากมาย รูปแบบของ เอ็น เอฟ ที Art ทำให้เรานึกถึงความเป็นไปได้ในการบริหารจัดการงานศิลปะดิจิทัล ในลักษณะเดียวกับที่เราจัดการสกุลเงินดิจิทัล ทำให้เห็นถึงความเป็นไปได้ในการจัดธุรกรรมทางการเงินที่ไม่จำเป็นต้องมีธนาคารเป็นศูนย์กลางอีกต่อไป นี่เป็นเพียงการเริ่มต้นเท่านั้น ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ได้มีการประกาศจัดงานนิทรรศการ เอ็น เอฟ ที Art ครั้งแรก ซึ่งผลงานอย่าง CryptoPunk ซึ่งจะถูกนำไปจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ในช่วงปลายปีนี้ด้วย ถือเป็นอีกก้าวเล็กๆที่อาจมองได้ว่า เอ็น เอฟ ที Art นั้นได้รับการยอมรับจากวงการศิลปะโลกแล้ว ช่วงนี้ศิลปินชาวไทยหลายๆท่านก็เริ่มทำ เอ็น เอฟ ที Art ขายกันบ้างแล้ว อย่างสำนักพิมพ์ขายหัวเราะก็ได้นำปกการ์ตูนฉบับแรกที่ตีพิมพ์เมื่อคริสตศักราช หนึ่งเก้าเจ็ดสาม พร้อมลงนาม วิทิต อุตสาหจิต บรรณาธิการขายหัวเราะ ซึ่งมีนักสะสมที่ไม่ประสงค์จะออกนาม ได้ซื้อภาพดิจิทัลนี้ไปเมื่อวันที่ สอง เมษายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ในราคา สามหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบสองจุดเจ็ดสี่ ดอลลาร์สหรัฐ หากตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทไทยนั่นเอง แม้ว่าในตลาดไทยอาจจะยังไม่เอื้ออำนวยศิลปินไทยมากนัก แต่ถือเป็นโอกาสที่ดีที่จะส่งผลงานของศิลปินไปสู่ตลาดโลก หวังว่าสักวันหนึ่ง วงการ เอ็น เอฟ ที Art จะสามารถสนับสนุนศิลปินไทยทุกท่านได้ วงการศิลปะในบ้านเราจะได้เฟื่องฟู เราเองก็จะได้มีโอกาสเข้าถึงงานศิลป์กันอย่างถ้วนหน้า เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ทุกคนพอจะเข้าใจแล้วหรือยังว่า ศิลปะกับดิจิทัล อย่างอาร์ตกับ เอ็น เอฟ ที ทำไมจึงสามารถเอามาอยู่ร่วมกันได้ และแต่ละอย่างมันคืออะไร สำหรับวันนี้ซานก็คงต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ
This is Mello Podcast. Think different for the future.